ที่ศูนย์หนึ่งเลขที่ศูนย์แปดหนึ่ง เล่มที่ศูนย์หนึ่ง เลขที่ศูนย์แปดหนึ่ง พัดลมตัวที่หก เล่มที่ศูนย์สี่ เลขที่ศูนย์แปดหก เล่มที่ศูนย์สี่ เลขที่ศูนย์แปดหก พัดลมตัวที่เจ็ด เล่มที่ ศูนย์หนึ่ง เลขที่ศูนย์เจ็ดสาม เล่มที่ศูนย์หนึ่ง เลขที่ศูนย์เจ็ดสาม พัดลมตัวที่แปด เล่มที่ศูนย์หนึ่ง เลขที่ศูนย์เจ็ดห้า เล่มที่ศูนย์หนึ่ง เลขที่ศูนย์เจ็ดห้า ต่อไปการน้ำร้อนแปดอัน
คุณลูกก็น่ารักคุณแม่ก็น่ารัก ครับ
เขย่าด้วยนะครับคนข้างล่างไงน้ำนี้ การน้ำร้อนแปดตัวนะครับ การน้ำร้อนตัวที่หนึ่งเล่มที่สิบเก้า เลขที่ศูนย์สี่เก้าเล่มที่สิบเก้าเลขที่ศูนย์สี่เก้า ตัวที่สองเล่มที่ยี่สิบห้าเลขที่ศูนย์หนึ่งห้า เล่มที่ยี่สิบห้า เลขที่ศูนย์หนึ่งห้า ตัวที่สาม เลขที่ขอไปเล่มที่สิบห้าเลขที่ศูนย์เจ็ดศูนย์เล่มที่สิบห้าเลขที่ศูนย์เจ็ดศูนย์ รางวัลตัวที่สี่ เล่มที่สิบห้าเลขที่ศูนย์หนึ่งหก เล่มที่สิบห้าเลขที่ศูนย์หนึ่งหก
เดี๋ยวรางวัลที่ที่กำลังประกาศอยู่นะครับ ไม่ต้องมารับตรงนี้นะครับ ให้ให้ไปยื่นให้ไปยื่นอยู่ที่กองอำนวยการนะครับ
ไปยื่นที่กองอำนวยการเลยตรงตรงเต็นท์เลยนะครับ
ไปรอที่กองอำนวยการเลยนะครับ
อ่าตัวที่ห้าเล่มที่ยี่สิบเก้าเลขที่ศูนย์ห้าห้า เล่มที่ยี่สิบเก้าเลขที่ศูนย์ห้าห้า ตัวที่หก เล่มที่สิบเลขที่ศูนย์หนึ่งแปดเล่มที่สิบเลขที่ศูนย์หนึ่งแปด ตัวที่เจ็ดเล่มที่ยี่สิบเจ็ด เลขที่ศูนย์แปดเจ็ด เล่มที่ยี่สิบเจ็ด เลขที่ศูนย์แปดเจ็ด การน้ำร้อนตัวที่แปดตัวสุดท้าย เล่มที่ศูนย์สามเลขที่ศูนย์หกสี่ เล่มที่ศูนย์สามเลขที่ศูนย์หกสี่ ต่อไปผ้าห่ม สิบเอ็ดรางวัล หยิบมาเลยครับหยิบมาเลยทำเวลานะครับเดี๋ยวพี่น้องเราจะได้ไปร่วม สนุกอีกทีหนึ่งนะครับ สักครู่นะครับสักครู่พี่น้อง บางคนกับล่อรุ่นบางคนกับถามมวลนะครับขอให้นะครับ สิบเอ็ดรางวัลก่อนนะครับ ครับผ้าห่ม รางวัลที่หนึ่งเล่มที่ศูนย์เก้าเลขที่ศูนย์หนึ่งหนึ่งเล่มที่ศูนย์เก้าเลขที่ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ผ้าห่มสองเล่มที่สิบสองเลขที่ศูนย์สองเก้าเล่มที่สิบสองเลขที่ศูนย์สองเก้า ผ้าห่ม รางวัลที่สาม เล่มที่ศูนย์ห้าเลขที่หนึ่งร้อย เล่มที่ศูนย์ห้าเลขที่หนึ่งร้อย ผ้าห่มเล่มที่ศูนย์ห้าเลขที่ศูนย์สี่เจ็ด เล่มที่ศูนย์ห้าเลขที่ศูนย์สี่เจ็ด ผ้าห่มผืนที่ห้าเล่มที่ยี่สิบเจ็ดเลขที่ศูนย์สามเก้า เล่มที่ยี่สิบเจ็ดเลขที่ศูนย์สามเก้า ผ้าห่มผืนที่หก เล่มที่ศูนย์สองเลขที่ศูนย์สามเจ็ดเล่มที่ศูนย์สองเลขที่ศูนย์สามเจ็ด ผ้าห่มผืนที่เจ็ดเล่มที่หนึ่งสามเลขที่ศูนย์ห้าศูนย์เล่มที่หนึ่งสาม เลขที่ศูนย์ห้าศูนย์ ผ้าห่มผืนที่แปด เล่มที่ สิบห้าเลขที่ศูนย์หนึ่งแปด เล่มที่สิบห้าเลขที่ศูนย์หนึ่งแปด ผ้าห่ม ผืนที่เก้าเล่มที่ศูนย์ห้าเลขที่ศูนย์หนึ่งสาม เล่มที่ศูนย์หนึ่งขอไปเล่มที่ศูนย์ห้าเลขที่ศูนย์หนึ่งสาม ผ้าห่มผืนที่สิบเล่มที่สิบห้าเลขที่ศูนย์เจ็ดหนึ่งเล่มที่สิบห้าเลขที่ศู ย์เจ็ดหนึ่ง ผ้าห่มผืนที่สิบเอ็ดผืนสุดท้ายเล่มที่ศูนย์แปดเลขที่ศูนย์สี่ห้าเล่มที่ศูนย์แปดเลขที่ศูนย์สี่ห้า หม้ออบลมร้อนสามรางวัล หม้ออบลมร้อน หม้อที่หนึ่งเล่มที่ศูนย์แปดเลขที่ศูนย์หนึ่งห้าเล่มที่ศูนย์แปดเลขที่ศูนย์หนึ่งห้า หม้ออบลมร้อนสองเล่มที่ศูนย์สามเลขที่ศูนย์หนึ่งแปดเล่มที่ศูนย์สามเลขที่ศูนย์หนึ่งแปด หม้ออบลมร้อนสุดท้าย เล่มที่ยี่สิบเอ็ดเลขที่ศูนย์ศูนย์เจ็ด เล่มที่ยี่สิบเอ็ดเลขที่ศูนย์ศูนย์เจ็ด มาม่าสองรางวัลนะครับสองกล่อง เพื่อพี่น้องหิวเพื่อพี่น้องหิว
มาม่าสองกล่อง
เล่มที่ยี่สิบหกเลขที่ศูนย์สามสาม เล่มที่ยี่สิบหกเลขที่ศูนย์สามสาม มาม่ากล่องที่สอง เล่มที่ สิบเก้าเลขที่ศูนย์สามเก้าเล่มที่สิบเก้า เลขที่ศูนย์สามเก้า รางวัลสุดท้ายนะครับใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับวันนี้จะได้ร่วมฉลองนะครับ ลีโอหนึ่งลัง ผู้ใดได้ก็เอาแจกงูนี่เด้อ เล่มที่ยี่สิบเก้าเออขอไป เลขมันกลับกลับหัวเล่มที่ยี่สิบหกนะครับ เล่มที่ยี่สิบหก เลขที่ ศูนย์หกเจ็ด เล่มที่ยี่สิบหก เลขที่ศูนย์หกเจ็ด ปิดการจับรางวัลไว้แต่เพียงแค่นี้ขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณทางคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติทุกท่านที่